มันใช่ไหมล่ะเนี่ยมันใช่ไหมล่ะ
นี่ มันจะไม่เหมือน032ป้ายอื่น
มันใช่ไหมล่ะคุณแม่แล้วมันเป็นมาเป็นผ้ายีนเยอะด้วยนะ
อ่ะนะ เนี่ย
มีผ้า cotton ปนไปแต่เนี่ย
ไอ้ถ้าคอตตอน
cotton ก็จะเป็นสีๆแบบเนี้ยมันใช่ไหมล่ะ
อย่างเงี้ย feel เหมือนหนังญี่ปุ่นเลยดูดิ
สีสันสวยแล้วราคาถูกแบบนี้ถ้าจะให้โรงงานคัดให้จริงๆนะแค่เขาส่งเป็นตัวนะคะเขาไม่คัดเป็นกิโลให้คุณแม่
รถ อ่ะ จริงๆแม่จ๋านะ
ดังนั้นนะคะใครจะเอาก้อนใหม่รีบไปเอาค่ะ
ดู เนี่ย
สวยมาก
นี่เป็นผ้ายีนเหมือนแบบว่าแต่งกัดสีมาแต่งซีดมาอะไรเงี้ยนะเนี่ย
สวยมาก
feel ผ้ายีนเลยแม่จ๋าเนาะ
คุณแม่โคตรคุ้มผ้าโคตรนุ่มโคตรคุ้มลูกค้าดู
นี่ แม่ยืดขาวไปหนูมาก้อนหนึ่งนะถ้าแม่จะเอาแม่รับได้นะ
ยืดขาวหนูจองมาก้อนหนึ่ง
นี่สวยอ่ะ
สวยสวยงงงมาก032เราต่างกันมากนะคะคุณแม่เนี่ยคุณแม่ดูสวยมาก
เนี่ยอุ้ยแล้วเธอดิ
แล้ว spoil ก่อนนะว่าก้อนใหม่มีไม่ถึง10 ก้อนใหม่เหลือไม่ถึง10
นะ มีไม่เยอะแม่จ๋านะรอบก่อนมาก็หมดในไลฟ์เลย
สวย ใช่มันเหมือนแบบแม่ได้กางเกงยีนสีไปอ่ะมันปนผ้า
พี่จ๋า ใช่
cotton มานะแต่ปนไม่เยอะนะลูกค้า
งานมันดูแบบมีราคาเนาะดูแพงผ้าคอตตอนต้องขายราคาแม่จ๋านะเดี๋ยวไปดูอุ้ย
จริงอุ้ย แม่ แม่ ทรงคาโก้แบบหลายกระเป๋ามาก
คาโก้มาแม่จ๋า
กี่กระเป๋า8มั้งเนี่ยคุณแม่นะคะ8หรือ10ไม่รู้นะ2 4
ข้างหลังมีไหม
6 8เหรอ
6ข้างหลัง
นั่นแหละแม่
8กระเป๋า
8กระเป๋าคุณแม่โคตรจึ้ง032ป้ายนี้โคตรจึ้งคุณแม่
จริงๆแม่จ๋านะ
อันนี้จริงๆมันเป็นเกง cotton skinny ถ้าทั่วไปที่เรารู้จักคือ032แต่ 032โรงงานนี้จะเป็นแบบนี้แล้วที่แล้วก็มาเป็นแบบนี้
ใช่ มัน ไม่เหมือนโรงงานอื่นนะป้ายนี้แจ้งก่อนนี่นะเผื่อแม่แบบว่าเข้าใจผิดป้ายอื่น
ใช่ เนี่ย คือแทบไม่มีสีดำเลยเขาจะมาเป็นสีแบบนี้คุณแม่หนูก็ไม่รู้ว่าเขาคัดยังไงเหมือนกันนะคุณแม่แต่จิว่ามันสวยแล้วก็มันคือมันคุ้มโรงงานอื่นเขาไม่ทำให้
ใช่ ถูกต้อง นี่ มันคุ้มมากเธอเกาหลีขายอยู่ เกาหลีที่เป็นกางเกงยีนสีอะเธอขายเท่าไหร่5-6 พัน
5,900อ่ะ
จริง
คุณแม่ดูตัวนี้เนี่ยแล้วจูก็เลยแบบไม่ทักโรงงานนะคะคุณแม่ <laughs> ไม่ทักนะคะก็ให้เขาอัดมาแบบนี้เลย
ไม่ มีคอมเมนต์นะแบบนี้ถูกละได้ละนะ
ไม่มีคอมเมนต์สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่นะคะ
มันคุ้มจริงแม่จ๋า
เนี่ยเลิศไหมล่ะ
แล้วมันก็คะทรงไปเลยแม่ทรงบอยทรงกระบอกกลางกระบอกใหญ่มีไปนะ
จริง ใช่เป็นทรงแบบแฟชั่นเยอะใช่คุณแม่เนี่ยเห็นไหมคุ้มมากลูกค้าอันนี้แจ้งเลยนะ90
เป็นทรงแฟชั่นเลยใช่แม่จ๋าดูเนาะ
โลคุณแม่เอาไปแค่ 3,900 บาท
โอ้โหกลิ่นหอมมากเลย
แม่ 3,900 เหมือนเขาซักมาหรือทำอะไรมาสักอย่างผ้ามันนุ่มมาก
39 แม่จ๋า เนาะเธอหาที่จะแต่งกระเป๋าคาโก้มาอีก
อุ้ยแม่คาโก้ตัวที่2ค่ะ
เนี่ย รอดนะ
คุณแม่ว้ายแม่ก้อนใหม่เหลือ4ก้อนใหม่เหลือ4059ไปแล้วฉ่ำมาก059เปิดไปน้ำตาแทบไหลคุณแม่น้ำตาแทบเล็ด
นี่ ถูกต้องนะ แม่ มันสวยเกินใช่ไหม
จริง
นะ
แม่อันนี้นะใครจะเอานะคะคุณแม่ขาเอาก้อนรีวิวก่อนเนาะ
รีวิวลด300นะ
3,900 ลด300เหลือ 3,600 ตัวเต๋
นะ
ใครจะจัดคุณแม่ก้อนรีวิวรหัสมาเลย
รหัสก้อนนี้ R05 คุณแม่จ๋า
R05 ค่ะ
R05 เลยพี่
แม่เนี่ยได้ป้ายโคเรียไปเลยค่ะงงมากสีแบบมินิมอลมินิใจสุดๆทรงกระบอกคุณแม่นี่คละทรงไปเลยนะมีลูกไม้ไหมคะป้ายนี้เหมือนมีเนาะ
มีแม่หมดแล้วกลับไปด้วยนะลูกไม้
มีนะ เดี๋ยวเปิดให้คุณแม่ ใครจะเอาไว้ไปแล้วก็รีวิว
ไม้โคเรียไม้โคเรีย
แม่ก็รีวิวลูกค้าเอาฉ่ำมาก
นี่ แม่เอาก้อนใหม่ด้วยนะแสดงว่า
ใครจะเอาก้อนไหนรีบเอานะคะ
ใครจะเอาก้อนใหม่มันจะเหลือแค่ก้อน2ก้อนนะแม่
ใช่
ใครจะเอาก้อนใหม่ BF 032แม่จ๋าเหลือก้อนเดียว
BF 032ค่ะเหลือก้อนเดียวค่ะ
เหลือก้อนเดียวเลยพี่ BF 032นะ
เหลือก้อนเดียวค่ะคุณแม่ดูเก็บเลยเก็บเลย
เอาก้อนใหม่ด้วยแม่ นี่อ่ะหมดแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะพี่จ๋า
ขอบคุณค่ะ
หมดแล้วนะพี่เดี๋ยวให้น้องเก็บเลยนะสำหรับตัวนี้นะ
อุ้ยเธอสวยอ่ะเธอแบบนี้โรงงานอื่นไม่คัดให้จริงๆนะ
นี่ คาโก้หมดเลยแม่
คุณแม่สวยมากเธอคัดเฉพาะกระบอกขายอ่ะเธอตัว100
สวยเนาะ สวยจริงแล้วติด
150ยิ่งเป็นสีอ่อนแบบนี้ขายได้แพงนะแม่คืนทุนให้เรานะแม่ขายตัวละ139ตัวคืนทุน
จริง พี่ จริง
ที่เหลือแม่ขายเลยค่ะม้วนๆนะคะ
จริง กี่โมงจะรอดู
อะไรอุ้ยคาโก้มาอีกใคร
อะไรนะแม่
กี่โมงจะรอดูแม่จะดูอะไรไว้ไม่ทันทั้งรีวิวเลยก้อนใหม่โอ้ยพี่บีนะคะแม่คาโก้ตัวนี้สวยมาก
เศร้าเวอร์
วิสวยงาม คาโก้สวยมาก
จริง
อยากได้คาโก้คาโก้หมดเกลี้ยงเลยค่ะคาโก้ล้วน